สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะเป็นการแนะนำสกิลของ Staff หรือว่าคทา2มือ จุดเด่นของมันจะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์แล้วก็มีเป็นการโจมตีที่เพิ่มคุณสมบัติธาตุเข้าไป รวมถึงการโจมตีเป็นวงกว้างครับ เด่นเรื่อง AOE สกิลที่ 1 เป็นโล่ป้องกันการโจมตี แล้วก็จะทำการสวนกลับเป้าหมายอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากเป้าหมายติดสถานะจุดระเบิดเนี่ย เราจะทำ damage สวนกลับได้เพิ่มขึ้น ถ้าหากเป้าหมายติดสถานะเปียก จะสร้างพื้นที่ damage สายฟ้าเพิ่มขึ้นมา สกิลที่ 2 โจมตีด้วยสายฟ้า หากโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะเปียก damage จะกระจายไปสู่เป้าหมายใกล้เคียง และหากโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะจุดระเบิด จะได้ damage เพิ่มมากขึ้น สกิลที่ 3 โจมตีศัตรูด้วยไฟ ติดสถานะจุดระเบิดใช้ต่อเนื่องได้สูงสุด 3 ครั้ง หากใช้ต่อเนื่องจะเสีย mana เพิ่มขึ้น แต่ระยะเวลาในการร่ายจะลดลง สกิลที่ 4 เคลื่อนที่ไปข้างหลังอย่างรวดเร็ว สร้างพื้นที่ debuff ในตำแหน่งที่ร่าย ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู สกิลที่ 5 โจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะ และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นกับศัตรูที่ติดสถานะจุดระเบิด สกิลที่ 6 เพิ่มการฟื้นฟู mana ในระยะเวลาหนึ่ง ผลจะเพิ่มเป็น 2 เท่าเมื่ออยู่ในสถานะเปียก 7 สกิลที่ 7 สร้างความเสียหายและแช่แข็งเป้าหมาย ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูในรัศมีของเป้าหมายที่โดนแช่แข็ง มีโอกาสที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้ร่ายจะเพิ่มขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับ สกิลที่ 8 สร้างความเสียหายต่อศัตรูโดยการขว้างหอกน้ำแข็งไปในทิศทางที่กำหนดและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู สกิลที่ 9 เพิ่มความเร็วในการร่ายและความเร็วในการเคลื่อนที่ สกิลที่ 10 สร้างความเสียหายสายฟ้าอย่างรุนแรงให้กับศัตรูที่ติดสถานะเปียก นอกจากนี้ยังสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับศัตรูที่ติดสถานะจุดระเบิดตาม stack อีกด้วย สกิลที่ 11 โจมตีเป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่ด้วยอุกกาบาตไฟ เป้าหมายจะถูกผลักออกไปและยังมีอุกกาบาตและยังมีรอยลุกไหม้จากอุกกาบาตอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นั้นๆครับ ต่อไปเป็น Passive Skill Passive Skill ที่ 1 การโจมตีพื้นฐาน มีโอกาสที่จะโจมตีเป้าหมายเพิ่มเติม ยิ่งการฟื้นฟู mana ของเราสูงมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะโจมตีก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้น สกิลที่ 2 เพิ่มการฟื้นฟู mana เอฟเฟกจะยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อไม่ได้ทำการเคลื่อนไหว สกิลที่ 3 เพิ่ม mana สูงสุด สกิลที่ 4 ความเสียหายจากการจุดระเบิดเพิ่มขึ้น สกิลที่ 5 ต้านทานสถานะใบ้ และยิ่งหากเราได้รับสถานะใบ้แล้ว การต้านทานจะยิ่งเพิ่มขึ้น ความหมายก็คือ เราต้านทานอยู่แล้วไง แต่ถ้าเกิดว่าเราโดนใบ้เข้าไปเนี่ย เราจะยิ่งต้านทานเพิ่มขึ้นอีก หมายถึงว่าการใบ้หลังจากนั้นก็จะยากขึ้นไปอีก สกิลที่ 6 เมื่อใช้สกิลลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ระยะเวลาและจำนวนการลดความเร็วจะยิ่งเพิ่มขึ้น สกิลที่ 7 เมื่อโจมตี 2 เป้าหมายด้วยทักษะเดียว การลดความเสียหายจะเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง สกิลที่ 8 เมื่อโจมตี 2 เป้าหมายด้วยทักษะเดียว จะลด cooldown ตามจำนวนเป้าหมายที่โดน ไม่รวมเป้าหมายแรกและสูงสุดไม่เกิน 3 เป้าหมาย ต่อไปแนะนำอาวุธนะครับ เขาจะแนะนำเป็น Staff คู่กับ wand คู่กับไม้กายสิทธิ์ ก็เป็นสายยิงไกลทั้งคู่เลย สายตัวหนึ่งจะเป็นทานาเมตนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น crowd control เพราะว่าไม้กายสิทธิ์มี crowd control เยอะครับ อีกสายหนึ่งก็จะเป็น Staff กับ longbow Mark นะครับ Mark ล็อกขายิงแล้วลงตูมตูมอันนี้จะเป็น damage pure เลย ระยะไกลทั้งหมดนะครับ โอเคสำหรับ Staff จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หากท่านสนใจเติมเงินเกมมือถือ ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop สะดวกรวดเร็ว ราคาถูกและไว้ใจได้